วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด 134 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ อายุ 30 ปี สูง 163 เซนติเมตรจากจังหวัดร้อยเอ็ดประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์อายุ 23 ปีสูง 165 เซนติเมตรจากกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เป็นมวย อีสานกับกรุงเทพเจอกันนะครับ ไฟล่าสุดนี้ยอดเหล็กเพชรก็ชนะพึ่งหลวงมานะครับในยกที่ 3 ส่วนเจ้าเสือใหญ่ก็ชนะพึ่งหลวงมาด้วยกันเหมือนกันนะครับ เปิดตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เจ้าเสือใหญ่ชนะน็อกพึ่งหลวงในยกที่ 1นะครับ ก็ต่างคนก็ต่าง ชนะพึ่งหลวงมาทั้งคู่นะครับ ยอด เหล็กเพชรนี่ได้ความหนักหน่วงนะครับ เป็นสิงห์ภูทรนะครับส่วนเจ้าเสือใหญ่ได้ความ ว่องไวนะครับหมัดตรงอันตรายของเขานะ ดับฝันคู่ต่อสู้มาหลายคนแล้วครับ เจ้าเสือใหญ่เป้าหมายใหญ่ทั้งคู่ก็คือ ไปสู่รายการใหญ่นะครับ มาดูว่าวันนี้เจ้าเสือใหญ่จะใช้ความสดบทความเก่าได้หรือเปล่านะครับ มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการบอกว่า ล้มห้ามซ้ำนะครับ มีน้ำใจนักกีฬาเตรียมความพร้อมอยู่กรรมการบอกลุย ยอดเหล็กเพชรก็ขยับเข้าไปก่อนนะครับ ยึกกันอยู่ยังระวังตัวกันอยู่นะเจ้าเสือใหญ่เตะวืดไป เตะไม่ครั้งหนึ่ง เจ้าเล็กเจ้าย่าง ยังค่อยๆขยายเจ้าเสือใหญ่เตะผ่าหมากไปเลย ยับมา มันสองไป เจ้าเสือใหญ่ยอดเหล็กเพชรก็ไม่เป็นไรเจ้าย่างไม่ ลูกหนักหน่วงอยู่ที่เขานะครับยอดเหล็กเพชรเตะสูงไปเจ้าเสือใหญ่ จะกระโดดเข้าไปโดนเตะไว้ก่อนนะครับ หมัดเลือดไป ยอดเหล็กเพชรก็ขยับเข้ามาใหม่ เจ้าเสือใหญ่เจ้าย่างไป ยังยึกยักใส่กันอยู่เจ้าเสือใหญ่ที่ไป มันทุ่มไปเตะไปเอาเสียหลักนุ่มโดนยอดเหล็กเพชรเตะตามโดนกระจับไม่มีอะไรขอโทษขออภัยกัน ยอดเหล็กเพชรมันสองมาเจ้าเสือใหญ่สวนขึ้นเหมือนกัน ยังระวังกันยังเก่งๆกันอยู่เจ้าเหล็กเพชรดับมาตาจ้องอยู่ครับเจ้าจ้างไปครั้งหนึ่งต่างคนต่างจ้องอยู่ เจ้าเสือยับไปมัดสองเข้าไปเตะไป ยอดเหล็กเพชรไม่มีอะไร ยังดูเจ้าเสือใหญ่ที่ไปยอดเหล็กมันสองไปโอ้สวนมาสามารถกันเจ้าเสือใหญ่เตะตามอีกครั้งหนึ่ง ยอดเหล็กเพชรเจ้าจ้าง เจ้าเสือใหญ่ยับไว้มันสองมาเตะมา มาเป็นชุดเหมือนกันเจ้าเสือใหญ่ยอดเหล็กเพชร นี่ เข้าไปทีละนิดทีละนิดอยู่ เจ้าเสือใหญ่โดดเขาลอยเข้าไปมัดหนึ่งสองไป ยอดเหล็กเพชรก็ขยับเข้ามาไหมเตะเจ้ายางไป เตะอีกครั้งหนึ่ง เจ้าเสือใหญ่มันสองเข้าไป ถีบไปอีกครั้งหนึ่ง เจ้าเสือใหญ่มันสองมา ยับไว้ยับไว้มันสองวืดไปเจ้าเสือใหญ่เจาะยางไอ้เจ้าเพชรเจาะยางคืนนะครับเจ้าเสือใหญ่มันสองไป เจ้าเสือใหญ่มันสองข้างหน้า ยอดเหล็กเพชรนี่ยังวนลงมายังขยับเข้ามาอยู่ยังไม่มีอาการอะไรสักคนนะครับเจ้าใหญ่มัด ตรงเข้าไป ยอดเหล็กเพชรก็เจาะยาง ยับไว้ เจ้าใหญ่มันหุ้มมาจน ยอดเจาะยางเจ้าใหญ่มันสองข้างหน้า ยังออกมาเป็นชุดเป็นชุดอยู่นะครับ ยังไม่แลกกันดูเดือดเท่าไหร่ เตะไปยอดเหล็กเพชรเตะอีกครั้งหนึ่ง เจ้าเสือใหญ่ยังไม่มีอาการอะไรมันสองมาเตะมาเหมือนกัน มันสองเข้าไป ยับไว้ เป็นเจ้าเสือใหญ่เดินบ้างเจ้าเสือใหญ่ฮุบไป มัดฮุบเข้าไป ยึกใส่กันอยู่ หมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยังไม่มีอาการอะไรทั้งคู่นะครับยังออกหัวออกก้อยได้มาดูยกที่สองกันเลย เจ้าเสือเตะไป เจ้าเพชรขยับเข้าไปเจ้าเสือยับไว้มันทุบไปเตะไป มันสองไปเตะไปโอ้ยอดเพชรหมัดสวนกัน เจ้าเสือมันทุบเข้าไปเจ้า ยอดเพชรมันทุบมาเตะมาเอ้าเจ้าเสือหมัด หนึ่งสองไปเตะตามเจ้าเสือหมัดหนึ่งสองตรงเข้าไป มันทุบไป มันสองข้างหน้าโอ้เจ้าเสือใหญ่มาเป็นชุดแล้วตอนนี้ เจ้าเสือใหญ่มาตรงข้างหน้าไปมาทุบเข้าไปยอดเพชรก็มาทุบสวนอยู่ ยอดเพชรขยับบ้างเจ้าเสือใหญ่มาสองข้างหน้าเจ้า ยอดเพชรมาสองข้างหน้าเหมือนกันอ๋อต่างคนต่างแลกหมัดกันอยู่ตอนนี้ เจ้าเสือใหญ่เจ้าย่าง ยอดเพชรกับเจ้าย่าง มันเจ้าเสือมันสองหน้าเตะวืดไปโอ้เฉียดหน้าไปเลยเจ้าเสือเตะไว้ครั้งหนึ่ง เจ้าเสือใหญ่มาเป็นชุดเป็นชุดยอดเพชรมาสวนมากันเจ้าเสือใหญ่มาคืนเหมือนกันอ๋อ หมัดไปเตะไปยอดเหล็กเพชร เจ้าเสือใหญ่มันหุ้มมาเหมือนกันโอ้ หมัดวืดไปยอดเหล็กเพชร เจ้าเสือใหญ่มันฮุบเข้าไปเหมือนกันยอดเหล็กเพชรเจ้าย่างโอ้มีเป๋เลยครับเจ้าย่าง ยอดเสือใหญ่หมัดยับไปหมัดยับเข้าไป พยายามจะใช้หมัดกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ยอดเหล็กเพชรเจ้าเสือใหญ่หมัดไปเตะไปยับไปมันสองข้างหน้า มันสองเข้าตัวข้างหน้ามันสองเข้าตัวข้างหน้าโอ้ โดนหมัดชุดนี้หงายหลังเลยไปยอดเหล็กเพชรโดนนับเลย ลุกขึ้นได้อยู่โอ้เป๋อยู่เป๋อยู่โอ้กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับโอ้เจ้าเสือใหญ่ใส่ใจเลยครับเข้าไปหมัดชุดนี้เข้าหน้าเต็มๆเลยครับ ก้นจำเบ้าไปเลยนะครับ โอ้ยอด เหล็กเพชรนี่โดนหมัดเต็มๆหน้า เมาหมัดไปเลยนะครับ ก็เป็นว่าเจ้าเสือใหญ่ชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเตชพันธ์นะครับ โอ้ดีใจเลยนะครับ ชนะยอดมวยอย่างยอดเหล็กเพชรได้นะครับมาดูอีกครั้งนึงครับหมัดเข้าไงเนี่ย หมัดตบไปหมัดขวาเข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับก้นจำเบ้าไปเลย เล่นล่างก่อนนะครับแล้วก็ฮุบ ซ้ายขวาเข้าหน้านะครับ ยอดเหล็กเพชรนี่ เป๋ไปอยู่นะครับกรรมการก็ยุติการชกไป ก็กรรมการก็มาชูมือให้ เจ้าเสือใหญ่สอเตชพันธ์ชนะน็อกไปในยกที่2ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับยินดีกับเจ้าเสือใหญ่เป็นกำลังใจยอดเหล็กเพชรนะครับโอ้ ก็ขอโทษขออภัยครับโอ้เป็นภาพที่สวยงามนะกราบขอโทษรุ่นพี่นะครับ ก็ยอดเหล็กเพชรก็มาแสดงยินดีด้วยนะครับ